สำหรับคุณผู้ชมที่มองหารถ Mid Size SUV วันนี้ผมจะพาคุณไปดูรถมือสองที่ราคาถูก กว่ามือหนึ่งครึ่งต่อครึ่ง และเป็นราคาที่คุณสัมผัสได้อย่างแน่นอนครับ สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่ช่องรถมือ 2 มงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับ วันนี้อยู่กับเป็นไทยครับ จะพาคุณผู้ชมชมรถมือ 2 สวยๆ แต่ก่อนที่เราจะไปติดตามรับชมนั้นนะครับ อย่าลืมนะฮะสำหรับใครที่ดูอยู่ตอนนี้ กดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อที่จะเตือนให้คุณผู้ชมนะครับ ได้ชมนะฮะรถมือ 2 สวยๆ ก่อนใคร วันนี้ครับผมอยู่กับเจ้าคันนี้ CHEVROLET CAPTIVA 2.0 LSX ปี 2017 นะครับ ซึ่งคันนี้นะครับเป็นรถ gen ที่ 1 Minor Change นะครับสำหรับ CHEVROLET CAPTIVA ครับเริ่มผลิตมาตั้งแต่ปี 2006 นะครับจนถึงปี 2019 ซึ่ง gen ที่1เนี่ยนะครับก็คือผลิตตั้งแต่ปี 2006 ถึงปี 2019 แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นโฉม Minor Change นะครับสำหรับ Minor Change นะครับ ก็ไฟนะครับเป็นโปรเจคเตอร์นะครับมี ไฟ LED Running Light นะครับมีทางด้านของไฟตัดหมอกนะครับ สวยมากนะครับแล้วก็กระจังหน้าเนี่ยนะฮะดูสวยงามมากขึ้น นะครับและสีเนี่ยเป็นสีน้ำตาลนะครับสีน้ำตาลนี่ก็คือสีที่ ต้องบอกว่าเป็นสีค่อนข้างที่จะฮอตฮิตสำหรับรุ่นนี้โดยเฉพาะนะครับและที่สำคัญครับสำหรับรุ่นนี้นะครับก็คือสิ่งที่ ความเท่ของมันก็คือตัวล้อนะครับล้อเนี่ยนะฮะจะเป็นล้อแม็ก18 นิ้วนะครับและคันนี้นะครับคือ ทางมงคลคาร์เซ็นเตอร์ได้มาเนี่ยนะครับก็ใส่ยางให้นะครับตัวนี้นะครับเป็นยางใหม่ นะครับยางใหม่นี่ใช้ได้นานเลยอย่างที่หลายๆคลิปนะครับผมได้ แจ้งคุณผู้ชมไปนะฮะว่ารถที่เข้ามาที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์เนี่ยนะครับเราจะดูแลนะครับในเรื่องของ ของเหลวนะครับเรื่องของของเหลวเราจะเปลี่ยนถ่ายของเหลวออกเพราะว่าของเราเนี่ยนะครับก็คือศูนย์โมบิวันเซ็นเตอร์นะครับหนึ่งเดียวในอีสานใต้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการดูแลรักษารถยนต์เนี่ยนะครับเราดูแลใส่ใจเต็มที่นะครับแล้วเสร็จแล้วนะครับ ภายนอกนะครับสำหรับคันนี้กระจกนะครับนี่เป็นกระจกมองข้าง บานขนาดใหญ่แล้วก็มีไฟเลี้ยวนะครับอยู่ที่บานกระจกนะฮะดูสวยงามมากนะครับ คือต้องบอกไว้ก่อนว่าคันนี้เป็นรถค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ คันนี้นะฮะเป็น เครื่อง 2.0 ดีเซลครับคุณผู้ชมครับแล้วด้านหลังนะฮะสวยมากการออกแบบนะครับลงตัวมีเซ็นเซอร์ถอยนะครับ ให้นะครับแล้ว นะครับคันนี้นะครับ คือ คุณผู้ชมอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้นะครับอาจจะมองไม่ชัดแต่ผมการันตีได้ว่านี่คือรถที่สวยมากแทบไม่มีสะเก็ดหินเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูในส่วนของเครื่องยนต์นะครับตัวนี้นะครับ มาดูในห้องเครื่องนะครับแล้ว คือรถมันสวยมากนะครับสำหรับคันนี้นะครับห้องเครื่องสวยจริงๆแน่นมากนะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ดีเซลนะครับสำหรับ Captiva เนี่ยมันก็จะมีเครื่องของ เครื่องดีเซลแล้วก็เครื่องเบนซินนะครับคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร VCDI แรงม้าครับอยู่ที่ 175 แรงม้านะครับ แล้วบอกเลยว่าแอร์ฉ่ำมากเนี่ยขับมาจอดเนี่ยเห็นไหมฮะ คือ ไอ้น้ำเกาะเต็มเลยนะครับคือการันตีเรื่องของแอร์ฉ่ำมากแล้วคันนี้นะครับเพิ่งเปลี่ยนนะครับเราใส่แบตเตอรี่ลูกใหม่ให้นะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมวางใจได้เลยว่าได้รถดีมีคุณภาพนะครับแล้วคันนี้ครับ อันนี้คือรถเดิมๆน็อตไม่เคยขยับคุณผู้ชม น็อตไม่เคยขยับสังเกตนะครับว่าไม่มีริ้วรอยนะครับเรื่องของประแจมาสัมผัสน็อตนะครับฝากระโปรงยังเดิมนะครับสติกเกอร์รอยสแตมป์จากโรงงานทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมนะครับน็อตนะครับ ไม่เคยมีริ้วรอยเรื่องของการแกะครับคุณผู้ชมครับไม่มีริ้วรอยเลยนะครับแสดงว่าคันนี้เจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมากๆอ่ะคุณผู้ชมครับสังเกตนะครับว่ารถคันนี้นะครับไม่เคยมีอุบัติเหตุเลยนี่คือคานหน้าครับรอยสแตมป์จากโรงงานยังอยู่นะครับแล้วอ่ะมาดูนี่ไฟหน้าครับ อันนี้คือรอยสีครับที่แต้มมาจากโรงงานครับยังอยู่จุดเดิมนะครับเหมือนเดิมเลยนี่สติ๊กเกอร์อะไรทุกอย่างนะครับยังอยู่ครบ นะครับ ต้องบอกว่าคันนี้เจ้าของเดิมดูแลดีมากๆนะครับเป็นรถใหม่ที่ โอ้น้องๆรถใหม่ครับเนี่ยฮะป้ายแดงออกห้างครับสำหรับคันนี้ นะครับอ่ะ มาดูคันนี้ครับหลายๆท่านนะครับ บางท่านเนี่ยอาจจะยังไม่มั่นใจว่าเอ๊ะ Captiva เนี่ยนะครับ คือ ถ้ารถใหม่เนาะนะครับรถใหม่รุ่นนี้ราคามันจะอยู่ประมาณ 1.2 ล้าน นะครับแต่วันนี้ราคาผมยังไม่พูดถึงผมพูดถึงข้อดีของมันดีกว่า คันเจ้า Captiva นะครับตัวนี้นะครับรุ่นนี้นะครับเขาได้รับรางวัลเรื่องของความปลอดภัย ระดับ 4 ดาวนะครับคุณผู้ชมครับหลายๆคนมองข้ามเรื่องนี้คือรถ SUV ที่ได้รับรางวัลเรื่องของความปลอดภัยจาก Euro NCAP นะครับหลายๆคนจะไม่ทราบเรื่องนี้เลยนี่คือรถที่มีความปลอดภัยค่อนข้างสูง นะครับและเป็นรถที่ขับสนุกมากอ่ะเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูข้างในครับผมขออนุญาตสตาร์ทแล้วกัน นะครับเพราะว่าคุณผู้ชมจะ ได้เห็นนะครับแล้วก็ขออนุญาตนะครับ เปิดไฟด้วยนะครับ มา ปึ๊บนะครับ คันนี้นะฮะ ข้างในนะครับเรื่องของพวงมาลัยครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับนี่ฮะก็มีปุ่มให้ control นะครับมีแอร์แบ็กคู่หน้า นะครับแล้วตัวเนี้ยเป็นกระจกไฟฟ้า central lock นะครับสำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับจอนะครับช่องแอร์ขนาดใหญ่ นะครับแอร์สามารถที่จะปรับซ้ายขวาได้นะครับ คือสิ่งอำนวยความสะดวกค่อนข้างที่จะครบ นะครับแล้วก็เบรกมือนะครับเป็นเนี่ยฮะตรงนี้เป็นเบรกไฟฟ้านะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ ออกแบบได้ลงตัวแล้วก็สวยงามนะครับพอผมเข้ามานั่งข้างในคุณผู้ชมครับ เบาะนะครับอันนี้เป็นเบาะแบบ manual นะครับเบาะปรับ manual นะครับก็คือตัวเบาะนะฮะสำหรับเบาะฝั่งคนขับนี่ค่อนข้างที่จะกว้างแล้ว มันเป็นหนังนะครับกึ่ง นะครับ ตัวนี้เป็นหนังนะครับ ก็ให้ความรู้สึกค่อนข้างที่จะนั่งได้สบายพอสมควร นะครับแต่สิ่งที่ผมตินิดนึงนะครับขออนุญาตติแล้วกันไม่ใช่ว่ารถทุกคันสวยหมดอยากจะขายรถแล้วรถทุกคันสวยหมดไม่ใช่ผมขอติในเรื่องของที่วางแขนนิดนึงนะครับถ้าตรงเนี้ยนะครับมันยื่นออกมาอีกนิดนึงเนี่ยผมว่าโอเคมากเพราะว่าอะไร คือเวลาที่เราขับทางไกลใช่ไหมครับ ที่พักแขนบางคนเนี่ยชอบ จะพักแขนประมาณนี้ถ้าเกิดว่ามีที่รองขึ้นมาอีกนิดนึงเนี่ยผมว่าโอเคมากเลยนะครับในส่วนของเกียร์นะครับก็ เป็นเกียร์ที่โอเคเข้าง่ายมากนะครับแล้วก็มี ระบบที่ต้องบอกว่าตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ6 speed นะครับ ส่วน ตัว เนี่ยฮะบังแดดนะครับสติกเกอร์อะไรยังอยู่หมดเลยแล้วก็ใหม่มากนะครับบอกเลยว่านี่คือ รถที่ใหม่จริงๆนะครับบังแดดหรืออะไรพวกนี้นะครับ จริงๆรถมือสองหลายๆคันครับคุณผู้ชมครับ พวกหลังคาพวกอะไรเงี้ยจะเปื้อนแต่คันนี้บอกเลยว่าเจ้าของเดิมดูแลดีมาก นะครับนี่คือรถที่เจ้าของเดิมดูแลค่อนข้างดีนะครับก็มีกระจกนะครับให้นะฮะส่องความหล่อความสวยไป นะครับค่อนข้างที่จะ สดใหม่มากๆสำหรับคันนี้นะครับ อ่ะ ห้องโดยสารนะเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูนะครับห้องโดยสารราคาอดใจรออีกนิดเดียวเดี๋ยวเป็นไทยบอกราคาแน่นอนจากราคารถใหม่นะ อยู่ประมาณ1.2 ล้าน 1.2 ล้านนิดๆนะฮะรถใหม่รุ่นสำหรับรุ่นนี้นะครับแต่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับราคาคุณจะว้าวแน่นอนสักครู่เดียวเดี๋ยวผมบอกครับไปดูห้องโดยสารด้านหลังดีกว่าด้านหลังครับ อันนี้ถือว่าสบายเลย แล้วผมชอบ คือความโล่งนะครับ ตรงเนี่ยฮะศีรษะแบบว่ามันโล่งมาก เป็น mid-size SUV ก็จริงนะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่า เวลานั่งเนี่ยอกสบายรู้สึกสบายนะครับ เบาะก็ปรับเอนได้นะครับ สามารถที่จะปรับให้ แบบนั่งได้สบายๆเลยนะครับสำหรับเบาะคันนี้สิ่งที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับรถ Mid-size SUV นะครับ บางรุ่นเนี่ยนะครับ เวลาที่เราไปขนของบรรทุกของเนาะนะครับเบาะเนี่ยมันจะพับลงไม่ได้เยอะนะครับ แต่รุ่นนี้ครับคุณผู้ชมครับ เวลาที่คุณขนตู้เย็น อันนี้ผมบอกเลยนะ ขนมอเตอร์ไซค์ได้ขนตู้เย็นได้นะครับ เพราะว่าที่เก็บสัมภาระกว้างมากนะครับ แล้วก็เบาะแถว2เนี่ยสามารถพับราบได้เลย เวลาที่คุณเดินทางไกลสมมุติไปกับแฟน 2 คน แล้วคุณไม่อยากจะไปเช่าโรงแรมนอน อาจจะจอดรถที่ในปั๊มนะครับ แล้วก็ล็อกประตูอะไรทุกอย่างดีเปิดกระจกลงนิดหน่อยนะครับ แล้วก็งีบหน่อยนึงนะครับ ก็สามารถที่จะปูที่นอนนะครับ แล้วก็งีบได้เลยนะสำหรับส่วนท้ายนะครับ ส่วนของห้องโดยสารส่วนที่ 2 ที่ 3 เนี่ยนะครับ อันนี้คือข้อดีของ Captiva อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ขอบคุณนะครับที่เปิดไฟให้นะครับ อ่ะ นี่ฮะ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าคือเบาะตัวเนี้ยนะครับ ตรงเนี้ยนะฮะถ้าผมจำข้อมูลไม่ผิดนะครับ มันจะจุได้อยู่ประมาณ 465 ลิตร นะครับสำหรับช่องเนี้ยนะครับ สำหรับช่องนี้คือ 465 ลิตร แล้ว เรื่องของความเย็นคุณไม่ต้องห่วงนะครับ เบาะด้านหลังนะครับ มีช่องแอร์นะครับ ให้คุณได้เย็นฉ่ำสบายๆ แต่ผมไม่แนะนำให้คนตัวใหญ่มานั่งนะ เพราะว่ารถรุ่นนี้นะครับ หลายๆคนจะชอบบอกว่ามันเป็นรถ 7 ที่นั่ง แต่จริงๆแล้ว ผมดูรีวิวนะฮะ แล้วก็ผมเห็นรถแล้วผมรู้สึกว่าเบาะที่นั่ง2แถวสุดท้ายเนี่ยนะครับ แถวที่2เนี่ยมันจะดูแคบไปหน่อย แต่ถ้าเด็กๆนั่งได้นะครับ เด็กๆเนี่ยนะครับสามารถที่จะนั่งได้สบายๆนะครับ เพราะฉะนั้นขออนุญาตเรียกมันเป็นรถ5+2 ที่นั่งแล้วกันนะครับ ส่วน ตัวนี้นะครับ ก็จะมีนี่ AC plug-in อีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือสามารถที่จะเสียบชาร์จโทรศัพท์ได้ นะครับ สบายๆอีก 1 จุดนะครับ แล้วก็วางแก้ววางอะไรได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็มีกล่องเก็บสัมภาระนะครับ จัดอยู่นะครับ อันนี้เบาะก็พับได้นะฮะ ครบทุกอย่างนะครับอ่ะ มา สังเกตอีกอันนึง นะครับ รถสวยไม่สวย รถเคยชนไม่เคยชน มาดู นี่ฮะ น็อตไม่เคยขยับนะครับ รอยสแตมป์จากโรงงานยังอยู่ นี่คือรถที่เป็นรถสวยอีกหนึ่งคันที่อยากจะนำเสนอคุณผู้ชมครับ เอาละครับ ผมขออนุญาตนั่งตรงนี้เลยแล้วกัน แล้วบอกราคาสำหรับเจ้า Captiva 2.0 นะครับคันนี้นะครับ ปี 2017 คันนี้นะฮะ ราคารถใหม่ครับสำหรับรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้เลยที่เป็นโฉม Minor Change นะครับรถใหม่อยู่ประมาณ1.2 ล้าน ล้านสองกว่าๆนะครับแต่วันนี้ครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับ จัดให้นะครับรถคันนี้ที่ต้องบอกว่าไร้สวยแบบไร้ที่ติสวยแบบไม่มีตำหนิน็อตไม่เคยขยับนะครับจัดให้ในราคาเพียงแค่ 499,000 บาทคุณผู้ชม 499,000 บาทครับใครโทรก่อนจองก่อนใครโทรก่อนดูรถก่อนนะครับเบอร์โทรขึ้นอยู่ด้านล่างนะครับเบอร์โทรขึ้นอยู่ด้านล่างเรียบร้อยนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ชมอยู่ตอนนี้โทรก่อนนะครับมีสิทธิ์ก่อนจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนแน่นอนนะครับกับรถสวยๆที่ ไม่เคยมีตำหนิเรื่องของการเฉี่ยวชนนะครับน็อตเดิมทุกตัวแบตเตอรี่ก็ใหม่ห้องโดยสารสวยงามแล้วการดูแลที่ดีจากมงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับของเหลวต่างๆนะครับเราการันตีนะครับว่ารถทุกคันที่เข้ามาเราดูแลให้เปลี่ยนถ่ายเรื่องของของเหลวให้ทุกๆคันนะครับเพราะเราคือตัวแทนนะครับของศูนย์โมบิวันเซ็นเตอร์หนึ่งเดียวในอีสานใต้นะครับเพราะฉะนั้นคุณมั่นใจได้เลยนะครับกับ SUV นะครับที่ต้องบอกว่าได้รับรางวัลเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยระดับ 4 ดาวนะครับกับเจ้า Captiva คันนี้นะครับโอ้โห รถสวย ราคาถูกแบบนี้ เป็นไงครับคุณผู้ชมครับ บอกเลยว่าหายากนะครับสำหรับ Captiva สีนี้ราคานี้และก็สภาพน้องๆมือหนึ่งแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นครับเบอร์โทรนะครับอยู่ด้านล่างขึ้นให้คุณผู้ชม ได้เห็นแล้วนะครับโทรได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับเจ้าหน้าที่ของเราพร้อมให้บริการคุณอยู่แล้วนะครับและที่สำคัญครับคุณผู้ชมครับ ทางด้านของมงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะตกแต่งนะครับในเรื่องของรถนะครับที่คุณเป็นเจ้าของหรือ อยากจะ ได้รถสวยๆในเรื่องของการตกแต่งครับเรามีชุดอุปกรณ์ตกแต่งจาก Iron Man ครับ เราเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับของ Iron Man ประเทศไทยนะครับจำหน่ายอุปกรณ์ตกแต่งกันด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่า ได้ของแต่งไปแล้วนะครับแต่ไม่สะดวกมารับรถทำยังไงนะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับ เราสามารถส่งรถตรงถึงบ้านคุณเลยนะครับเรามีบริการส่งรถนะครับจากมงคลคาร์เซ็นเตอร์ถึงบ้านคุณอยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่ครับคุณผู้ชมครับ ขอเพียงแค่สัญญาผ่านนะครับทุกอย่างนะครับเซ็นสัญญาสัญญาอนุมัติ เรานะครับมีบริการส่งรถตรงถึงบ้านคุณเพียงแค่โทรมาคุยกันครับเอาละครับเป็นไงครับสำหรับเจ้า SUV ที่ได้รับรางวัลความปลอดภัยระดับ 4 ดาวนะครับสวยๆคันนี้นะครับและเป็นรถที่น้องๆมือหนึ่งนะครับราคาที่ถูกมากๆนะครับ คือถูกเกิน 50% นะครับน่าจะอยู่ประมาณ 60% เลยนะสำหรับราคาที่มันหายไป นะครับ 499,000 บาทครับสำหรับ Captiva 2.0 คันนี้นะครับ อยากจะเป็นเจ้าของแค่โทรมาครับ วันนี้เป็นไทยต้องขอบคุณคุณผู้ชมครับที่ติดตามรับชมครับ คลิปหน้าจะเป็นคันไหนนั้นอย่าลืมครับ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้เลยนะครับ ในส่วนของท่านที่ยังไม่กดนะครับ วันนี้ผมและทีมงานลาไปก่อน มีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ